ประตูทรัพย์เปิดสามราศีพลิกร้ายกลายเป็นดี ชีวิตพ้นจากความจน การเงินดีทุกทิศทุกทาง อันดับหนึ่ง ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภด้านหน้าที่การงาน ดวงของคุณนั้นจะดีขึ้นตามลำดับ เริ่มมีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัญหาอุปสรรคที่เคยขัดขวาง หลังจากนี้เริ่มลดน้อยลงเป็นอย่างมาก จะมีโอกาสร่ำรวยเงินทอง มีโอกาสที่คุณนั้นจะประสบความสำเร็จเกินคาด เงินทองไหลมาเทมา ส่วนการเงิน ยิ้มรับทรัพย์ คนราศีนี้จะมีรายได้หลากหลายช่องทาง สามารถหมุนเงินคล่องมือมากยิ่งขึ้น ค้าขายเกิดความราบรื่นมากกว่าเดือนที่ผ่านมา รายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะจะลดน้อยลง หลังจากนี้จะมีรายรับเข้ามา ซึ่งจะเพียงพอกับการจ่าย มีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะได้ลงทุน หรือได้ใช้เงินก้อนโตภายในเดือนนี้ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ซึ่งผู้ใหญ่จะนำโชค หรือมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากทางไกลอีกด้วย ด้านความรัก คนโสด อยู่ดีๆก็มีคนใหม่เข้ามา เพราะช่วงนี้มีเสน่ห์มาก ส่วนคนมีคู่ ความรักอย่างดี ยังหวานชื่น อันดับสอง ชาวราศีเมถุน ด้านการงานของชาวราศีเมถุนมีความคึกคัก ต้องดูแลผู้คนมากขึ้น แถมช่วงนี้จะมีงานเสริมงานพิเศษ ซึ่งงานที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้จะมีความจุกจิก ทำให้คุณคิดเยอะ แต่ไม่ต้องกังวลใจไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดความราบรื่น ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้จะมีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ซึ่งต่อยอดช่องทางในการขายเพิ่มมากขึ้น คุณจะมี connection ใหม่ๆ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจ เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ค้าขายคล่องตัวขึ้น ด้านการเงิน หากลงทุนต้องรอบคอบมากกว่านี้ จะมีคนเอาผลประโยชน์ของคุณไปได้ ส่วนรายจ่ายลดน้อยลง รายรับเพิ่มมากขึ้น มีชื่อเสียงเงินทอง มีรายได้เข้ามามาก ความรัก คนโสดจะมีเสน่ห์ สามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี ส่วนคนมีคู่ ความรักอยู่ในการแต่งงาน หรือวางแผนที่จะใช้ชีวิตครอบครัวอย่างจริงจังขึ้น อันดับสาม สำหรับชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ในเดือนนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง งานเด่น คุณจะมีไอเดียแปลกใหม่ในการทำงานอยู่ตลอดเวลา แถมมีช่องทางในการทำมาหากิน หรือหาเงินได้มากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้ปรับตำแหน่ง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีโปรเจกต์ใหญ่ๆ ทำให้ได้แสดงศักยภาพของตัวเองมากขึ้น อาชีพที่เกี่ยวกับการพูด จะทำให้คุณนั้นมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ พูดดีเป็นสีแก่ตัว ให้มีสติเข้าไว้ จะพูดจะจาอะไร ต้องระมัดระวัง การค้าการขายจะเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์เดินทางบ่อยอีกด้วย ส่วนด้านการเงินจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย แถมค่าใช้จ่ายก็จะสมดุลดี สามารถหมุนเงินได้ด้วยความคล่องตัว มีเกณฑ์จะได้รับผลประโยชน์หรือผลกำไรจากสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้ ด้านความรักนั้น ความรักคนโสดจะเจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ได้คู่จากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ส่วนคนมีคู่อยู่แล้ว ระวังเผลอใจไปใกล้ชิดและอาจจะนอกใจได้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ